ห้ามเอาขนมและอาหารชุดเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนสามารถทานอาหารได้ที่โรงอาหารเท่านั้น ไม่มีใครเอาขนมผ่านครูไปได้ เปลี่ยนป้ายนี้ด้วยดีกว่า เปลี่ยนเป็นคำสั่งที่ใหญ่กว่า มันต้องได้ผล และก็ต้องเปลี่ยนป้ายนี้ด้วย เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจชัดๆว่าเอาขนมเข้ามาในชั้นเรียนไม่ได้ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เรารอนักเรียนกันอยู่ ต้องค่อยๆไป สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า เกรซทำไมสวมถุงมือล่ะ เราอยู่ในโรงเรียนนะไม่ใช่ข้างนอก เมื่ออยู่ที่ไหนเนี่ยอ่าเธอเอาขนมเข้ามาในห้องเรียนไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ โดนจับซะแล้ว หยุดนะ เธอเอาอะไรมา คืออะไรเนี่ย ลูกโลก มาดูกัน ใช่แล้วมันคือเค้ก เธอผ่านฉันไปไม่ได้หรอก ห้ามเอาเค้กเข้ามานะ ออกไป งั้นก็มารอนักเรียนคนต่อไปกัน ฉันต้องเอาเค้กเข้าไปให้ได้ เกือบสำเร็จแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย เกรซ สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า ครูบอกว่าห้ามเอาเค้กเข้ามาออกไปเดี๋ยวนี้ เป็นวันที่ดีจริงๆ อะไรนะ ไม่ เกินไปแล้วนะ ห้ามขนมชิ้นใหญ่แบบนี้ในโรงเรียน สุดท้ายฉันก็เข้ามาได้ ผ่านเข้ามาได้แล้ว ในที่สุดฉันก็จับได้ เกรซเอาเค้กเข้ามาอีกแล้ว ครูจะไม่ให้เธอเข้าห้องเรียน เอาคืนไปสาวน้อย อ้าบ้าบ้าบ้าอย่ากำลังพุ่งมาหาฉัน โอ๊ย ราบเป็นหน้ากองแม่นจริงๆ เกรซถ้าเอาเค้กมาอีก ครูจะโทรหาผู้ปกครองเธอแน่ ขอตรวจกระเป๋าหน่อยสิ อืม ไม่มีอะไรมีแต่หนังสือเรียน เธอคงเข้าใจแล้วหลังจากผ่านไปสิบครั้งเข้าไปได้ ขอบคุณค่ะคุณโมนิก้า เยี่ยม ขู่เชื่อสนิท ฉันแอบเอาขนมเข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ฉันเอาขนมเข้ามาชิ้นเดียว แต่ว่ามันไม่ธรรมดาไงลิลลี่ ฉันเอาเค้กก้อนใหญ่มา มันซ่อนที่ไหนนั่นเหรอ อืม กระเป๋าเป้ของฉันคือเค้ก เดี๋ยวฉันจะหั่นให้ดู อืม ดูนี่สิ ฮะ เธอเอาเค้กเข้ามาได้จริงๆเหรอเนี่ย พระเจ้า ใช่ ถึงล้มเหลวหลายครั้ง แต่ในที่สุดฉันก็ชนะครูได้ ตอนนี้ฉันจะได้กินเค้กแล้ว น่ากิน อยากลองจังเลย ลิลลี่ แล้วเข้า อืม อร่อยจัง ดีจังเลย ให้ฉันกินด้วยนะ แน่นอนเอาไปสิ ขอบคุณ โอ้ อร่อยจังเลย เกรซนี่มันเจ๋งมาก แล้วก็อร่อยเกินบรรยาย ฉันรู้ รีบกินก่อนที่ครูโมนิก้าจะมาเห็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทำให้การเรียนคณิตสนุกขึ้น อร่อยจัง ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดนะครูไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้ามาในห้องเรียน ทิ้งขนมลงถังขยะเดี๋ยวนี้ ทั้งหมดเลยเหรอคะ แต่ยังมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ต้องเยอะ หนูไม่ให้ เกรซอย่าดื้อนะ เอาขนมมาให้ครู ทิ้งเดี๋ยวนี้ อ๋อฮะ ฮะ ใครปิดไฟ โอ้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่เอง โอ้ไม่นะ ครูใจร้ายจังเลย เกรซ เข้าไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ในที่สุด แล้วนักเรียนอยู่ไหนกันหมดนะ โอ้ เควนตินชุดน่ารักจังเลยวันนี้หวัดดีฮะคุณโมนิก้าหวัดดีจ้าหวัดดี โอ้ ทำไมต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วย เธอซ่อนอะไรหรือเปล่านะอ๋อจริงด้วยน้ำอัดลม แบบนี้เอาเข้ามาไม่ได้ ต้องทิ้งถังขยะ เข้าห้องเรียนไปเตรียมตัวเรียนได้ ครูจะเรียกเธอไปที่หน้ากระดานคนแรก โอ้ย สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า หยุดก่อนนะ ต้องตรวจอาหารก่อน เธอซ่อนขนมไว้ที่ไหน โชว์กระเป๋าสิ ก็ได้ค่ะดูเลย มันไม่ใช่ของหนูนะ จ้าแน่นอน เธอต้องไปเล่าที่ห้องครูใหญ่อีกครั้ง ครูจะยึดขนมทั้งหมด เทลงในถังขยะให้หมดเลย ทีนี้ก็เข้าห้องเรียนได้ ฉันติดป้ายไว้มากมายแต่พวกนี้ไม่สนใจเลย พวกเด็กนี่ มีใครมาเรียนอีกไหม ดูเหมือนไม่มีแล้ว โอ้ดีจัง ฉันจะกินขนมหวานทั้งหมดนี่ นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ในนี้มีแต่ของโปรดฉันทั้งนั้น และช็อกโกแลตก็เยอะมากมาย ฉันอยากกลับบ้านเร็วๆแล้วก็ไปกินทุกอย่าง อืม คุณโมนิก้าคะโอ้เป็นโอกาสของเราแล้ว เอาขนมขึ้นมา เร็วเข้าสาวๆ เงียบๆนะเดี๋ยวครูตื่น รีบกลับเข้าห้องกันเถอะ ฉันมีหมากฝรั่งเยอะมาก อยากแบ่งให้เพื่อนกินจังโอ้คุณโมนิก้ามาแล้ว คุณโมนิก้าฮะขอเข้าห้องเรียนได้ไหม หลังจากตรวจสอบเท่านั้นนะ เธอมีขนมก็ยอมรับมาซะ ครูรู้ว่าเธอมีช็อกโกแลตซ่อนอยู่ เอาออกมาเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า นี่ไงออกมาแล้วเยี่ยม สุดยอด ตอนนี้เข้าห้องเรียนได้แล้ว แต่ช็อกโกแลตของผม ครูโมนิก้าต้องยึดไปหมดแน่นอน ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะใช้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเป็นเล็บหลากสี มันดูเหมือนของจริงและคุณโมนิก้าต้องไม่สังเกตแน่ๆดูเล็บใหม่ของฉันสิไร้ที่ติ หยุดก่อน ต้องตรวจขนมนะ ครูจะตรวจสอบกระเป๋าของเธอให้หมด อย่างละเอียด ไม่มีอะไร อืม ในปากหรือเปล่า ฮะ ไม่มี แล้วที่หูล่ะ ดูสะอาดหมดจด เธอสามารถไปได้ เดี๋ยวก่อนนะ เล็บเธอดูแปลกๆจังเลยลิลลี่ ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่ทำเล็บใหม่ ว้าวเลิศมากครูก็เพิ่งมาทำเล็บมาเข้าไปได้แล้วลิลลี่ เล็บน่ารักจริงๆว้าวฉันเข้ามาได้แล้ว เกรซดูเล็บของฉันสิ ว้าวปังมาก ใช่แต่เธอต้องอึ้งมันคือเล็บที่กินได้กินได้จริงๆนะอะไรอะเป็นไปได้ยังไง ได้สินี่ไงมันคือเล็บที่เป็นหมากฝรั่งและคุณโมนิก้าไม่สังเกตด้วยซ้ำฉันแอบเข้ามาในห้องเรียนได้อย่างสบายๆอร่อยจัง อืม ไม่อยากจะเชื่อฉันรู้สึกไม่ดี เกรซเธอโอเคปะ ช่างเถอะกินต่อดีกว่า เป็นคลิปที่ตลกจังเลยต้องเอาไปให้เควนตินดูเขาต้องขำท้องแข็งแน่ต้องอย่างนี้สิเจ๋งโอ้ ดูนี่สิตลกจังฮะ สุดยอด เออคุณโมนิก้ายังอยู่ตรงนี้ไม่นะแบบนี้ฉันเข้าห้องเรียนไปกับช็อกโกแลตไม่ได้แน่ๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วโอ้ไอเดีย เอาช็อกโกแลตมาปลอมเป็นโทรศัพท์กันสิ่งที่ต้องทำก็คือเป็นรูปโทรศัพท์ออกมา แล้วก็มาห่อช็อกโกแลต แบบนี้ สุดยอด ไม่มีใครเดาได้แน่ว่ามีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน ถ้าฉันไม่รู้ฉันก็คงเดาไม่ถูก มาตรวจสอบ life hack ของฉันกันเถอะ เอาโทรศัพท์จริงไว้ตรงนี้ แล้วไปกับช็อกโกแลตกันสวัสดีครับแม่ทุกอย่างเรียบร้อยดีสวัสดีครับคุณโมนิก้าหยุดนะนั่นคืออะไร ผมคุยกับแม่อยู่โอ้จริงเหรอ งั้นก็ไปได้ เย้คุณเชื่อ เอ่อเสียงมาจากไหนนะเจมมี่เธอมีโทรศัพท์สองเครื่องเหรอดูเหมือนฉันจะถูกหลอกเจมมี่อะไรอยู่ในกระเป๋านะคุณรู้ว่ามีโทรศัพท์จริงๆอยู่ในนั้น ใช่ครับผมมีโทรศัพท์สองเครื่องและแม่ก็โทรมาทั้งสองเลย ไม่จริงครูรู้หมดแล้วโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกินได้แน่นอน เอามานี่สิหน้าตาดูเหมือนกันแต่อันนี้เป็นช็อกโกแลตแน่แน่ไม่มันไม่ใช่ โอ้ย ฟันฉัน โอเค เออไม่นะ เฮ้อฟันหัก ลาก่อนครับ เออขออันนี้ด้วยนะครับ โอ้ฉันลืมกินอาหารเที่ยงไปเลยไปกินในห้องเรียนดีกว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คุณโมนิก้าอีกแล้ว อะไรกันเนี่ยช็อกโกแลตไม่ได้นะ เกรซ โอเคเข้ามาได้ ลิลลี่ ไม่ป๊อปคอร์นก็ไม่ได้ ให้ตาย เควนตินเธอจะเข้าห้องเรียนหรือโรงอาหาร อืมไปห้องเรียนไม่ได้แน่ต้องเคลียร์อะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วยฉันนึกได้แล้วล่ะ เอาอาหารไปซ่อนในหนังสือเรียนดีกว่าในที่สุดหนังสือเรียนคณิตก็มีประโยชน์มื้อเที่ยงของฉันลงไปได้อย่างพอดี ครูโมนิก้าไม่สังเกตเห็นแน่นอนไปทดสอบกัน ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ต้องเข้าห้องเรียนได้แน่โอ้ลิลลี่ขอยืมแว่นตา ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ใส่แว่นแล้วดูฉลาดขึ้นเยอะ ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดก่อน เธอเอาอะไรมาน่ะ หนังสือคณิตเหรอ มันดูแปลกๆนะ อ๋อ ใช่แล้ว เควนตินหนังสือกับหัวน่ะ ทีนี้ก็เข้าไปห้องเรียนได้แล้ว ขอบคุณฮะคุณโมนิก้าโอ้ยนึกว่าครูจับได้แล้ว ตอนนี้ได้กินมื้อเที่ยงแสนสุข ไม่ต้องการแว่นตาอีกต่อไป ฉันหิวมาก เริ่มจากนักเก็ตกัน กลิ่นหอมสุดๆ โอ้ เควนติน เอาแมคโดนัลด์เข้ามาได้ไง ฉันก็อยากกิน อืม อร่อยจังเลย สุดยอดไปเลยเควนติน นายคือตำนาน นายทำได้ยังไงเนี่ย ได้อยู่แล้วเอาเลยกินเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะได้กินด้วยกันทั้งหมด ในล็อกเกอร์ของฉันมีแฟนต้าสุดโปรดอยู่เสมอ ฉันชอบมากๆ แต่ครูไม่ยอมให้เอาเข้าไปในห้องเรียนแน่ โอ้ลิลลี่ไงจ๊ะ เธอเป็นคนที่ฉลาดมาก ครูภูมิใจในตัวเธอนะ เอาล่ะ ต้องจริงจัง อ้อเกรซไง ฉันเริ่มเรียนเคมีและฉันคลั่งไคล้มากๆ รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามาผสมกัน แต่ฉันก็ไม่รู้หรอก จะไปทดสอบที่บ้านนะ อ๋อใช่แล้ว ฉันสามารถเอาน้ำอัดลมใส่หลอดทดลองได้ เธอหัวเราะอะไรเนี่ย เอามาให้ฉันนะ ขอบคุณไปได้แล้ว โอ้ยได้ยังไงกันเนี่ยของฉันนะ สุดยอด ก่อนอื่นต้องเทสารเคมีออกให้หมด ออกให้หมดเลย เอ้ยอย่าแหยง นี่ก็เหมือนกัน หวังว่าพอลงจะไม่รู้ว่าฉันเป็นคนทำนะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อคุณโมนิก้าต้องไม่ชอบเรื่องนี้แน่ จากนั้นก็เทน้ำหวานใส่ลงไปในหลอดทดลอง เยี่ยมมาก มีตั้งหลายรสชาติ สวยงาม โอ้สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า สวัสดีจ้ะเกรซ เธอสนใจวิชาเคมีด้วยเหรอ น่าประทับใจ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ ขอเข้าห้องเรียนได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนครูต้องเอาอะไรให้เธอดูก่อนนะ ตามครูมานั่งตรงนี้ แล้วเธอจะอึ้งเพราะครูก็ชอบวิชาเคมีเหมือนกัน ถึงแม้ครูจะเป็นครูฟิสิกส์ก็ตาม มาลองผสมสารของเรากันเถอะ ครูรู้จักการทดลองที่ปลอดภัยอยู่นะ เทลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ใช้อีกหลอดนึง เทลงไปเลย แล้วก็อีกหลอด อืม ทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ โอ้เกรซ ขอให้ครูหลอดหนึ่งสิจ๊ะ อ๋อ ไม่ค่ะ คุณโมนิก้าอย่านะ อย่าขี้งกสิ เทลงไปเลย และเกิดปฏิกิริยา เออ มีบางอย่างแปลกๆเออ อะไรกันเนี่ย มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ กลิ่นเหมือนน้ำอัดลม เธอทำมันลงไปเกรซ หนูอธิบายได้ค่ะ หนูจะดื่มให้หมดเลย เดี๋ยวจะเกิดปฏิกิริยาในตัวหนู อะไรนะ พวกเด็กแสบนี่ เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่